Dusit Central Park เผยภาพแลนด์มาร์คใหม่ของคนเมือง Thailand's Largest Urban Roof Park สวนลอยฟ้าใจกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชวนคนไทยทั่วโลกร่วมแคมเปญ Roof Park at Dusit Central Park The Landmark of Thai Pride
ค่ะสวนลอยฟ้าแห่งนี้เนี่ยนะคะเป็นสวนที่เป็นส่วนประกอบของ โครงการ Dusit Central Park ซึ่งเป็นโครงการ Mixed Use ที่มีการผสมผสานกันในหลายรูปแบบด้วยกันมีทั้งโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพมีดุสิต Residences และดุสิต Parkside เป็นที่พักอาศัยมีศูนย์การค้า Central Park นะคะแล้วก็มีออฟฟิศอาคารสำนักงานนะคะ Central Park Office แล้วก็ตรงกลางเนี่ยค่ะจะเป็นสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ ความตั้งใจก็คืออยากจะมอบส่วนนี้เป็นของขวัญให้กับคนกรุงเทพหรือคนที่เข้ามาใช้งาน ครั้งนี้เรากลับมาแล้วในรูปแบบใหม่ในแง่ของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ ก็เลยอยากจะมอบอะไรที่เป็นของขวัญให้กับคนกรุงเทพให้มาใช้ร่วมกันค่ะ
นับเป็นครั้งแรกของวงการอสังหาริมทรัพย์ที่โครงการขนาดใหญ่ใจกลางเมืองได้สร้างสรรค์พื้นที่สีเขียวเพื่อสาธารณประโยชน์ ซึ่งการนำเสนอพื้นที่สีเขียว Roof Park ต่อสังคมในครั้งนี้ ยังเป็นการเสริมภาพลักษณ์ในระดับประเทศทั้งมิติทางเศรษฐกิจ ผ่านการเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ดึงดูดทั้งชาวไทยและคนจากทั่วโลกให้มาเยือน มิติทางด้านสังคม ผ่านการมอบพื้นที่สีเขียว และมิติด้านระบบนิเวศเมือง ผ่านการปลูกพันไม้ที่ช่วยเพิ่มออกซิเจน